สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเรามาต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนนะคะ เราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
มาดูการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบกันนะครับ โจทย์ปัญหามีส่วนประกอบอะไรบ้าง โจทย์ปัญหาประกอบด้วยส่วนที่กำหนดให้และส่วนที่เป็นคำถาม ในการสร้างโจทย์ปัญหาต้องสร้างให้ครบทั้งสองส่วนนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างการกำหนดภาพและจำนวนให้ ให้สร้างเนื้อเรื่องและคำถาม จากภาพนะครับนำมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ ดารกามีเงิน ห้าร้อยหกสิบแปด บาท คุณแม่ให้อีก หนึ่งพัน บาท ดารกามีเงินทั้งหมดกี่บาท ดารกามีเงิน ห้าร้อยหกสิบแปด บาท บวก คุณแม่ให้เงินอีก หนึ่งพัน บาท ดารกามีเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นตอบ ดารกามีเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท ตัวอย่างการกำหนดสถานการณ์และจำนวนให้ ให้สร้างเนื้อเรื่องและคำถาม การสร้างถนนสายหนึ่ง นำมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้ ถนนสายหนึ่งยาว หนึ่งพัน เมตร ลาดยางไปแล้ว ห้าร้อยหกสิบแปด เมตร เหลือถนนที่ยังไม่ได้ลาดยางกี่เมตร ถนนสายหนึ่งยาว หนึ่งพัน เมตร ลบ ลาดยางไปแล้ว ห้าร้อยหกสิบแปด เมตร เหลือถนนที่ยังไม่ได้ลาดยาง สี่ร้อยสามสิบสอง เมตร ดังนั้นตอบ เหลือถนนที่ยังไม่ได้ลาดยาง สี่ร้อยสามสิบสอง เมตรนะครับ